ดีค่ะเพื่อนๆค่ะ
เอ้ย จบแบบนี้
หลังจากที่รอ1 อาทิตย์ ก็มาถึงแล้วนะจ๊ะน้องฟ้าจ๋าได้ยายน้อยได้รับแล้วนะคะ น้องฟ้า ของดีของดี เดี๋ยวยายน้อยจะพาเพื่อนๆมาแกะให้ดูนะคะ สวัสดีหรือยังคะน้องคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องฟ้ามากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้องฟ้าเขาได้อะไรมาฝากยายน้อยมาค่ะ เพื่อนๆจ๋ามาดูกับยายน้อยนะจ๊ะ นะคะอุ๊ยพัสดุมาถึงแล้วค่ะ มาค่ะยายน้อยจะพาแกะกล่อง ของขวัญจาก มาจากต่างจังหวัดเนาะจ๋าเนาะ ยายน้อยก็อุ้ย ยายน้อยก็สิ พาเพื่อนๆมาแกะ กล่องของขวัญ ที่น้องเขาส่งมาให้มาดูสิอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ยายน้อยก็จะแกะให้ดูนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า
โอ้
ว่ามันมีอะไร
โอ
น้องก็มันล่างลุ้นด้วยเพราะว่าน้องนึกว่าเขาส่งเค้กมาให้
้ ไอ้
<laughs> ใบซ้ายค่ะลูกขาไม่ใช่เค้กนะคะ เค้กนะคะลูกเมนเค้กว่าเมนเค้กน้องก็ได้เข้าใจอีหยังมาลุ้นกันเบิ้งเพื่อนเพื่อนจ้าตะติงน้อยติงจะติงน้อย
ว้า วได้แล
ปัดติ้ง
ว
โอ้ยได้แล้วเอ้ามันมาอีกแล้ว อันนี้เป็นของขวัญที่ถูกใจยายน้อยมากจ้าเพื่อนๆจ้าอุ้ยยายน้อยก็หายไข้พอดียายน้อยก็ได้สกินแซบกิน เอา
เอา
กินแซบกินแซบออกห้องออกค่ะ แตงแต่แตง
กระปุกเป็นชิ้น
<laughs> โอ้ นั่งลงนั่งลงอุ้ยหลานกระลุนพ่อหลานอุ้ย มาลุ้นกันค่ะเอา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 โอ้ยหลานก็ได้ นี่ไงคะ เพื่อนจ้า มาแล้วจ้ะ เพื่อนจ้าเพื่อนจ้านี่จ้า บักบกค่ะบักบกอุ้ย บักบกที่ยายหน่อยอยากกิน
บ้านตาเขาเรียกบ่อมื่นบ่อมื่น
นี่ไงคะบักบกบ่แมน
บ่อมื่น
บักมื่นบอกบ้านตาเรียกบักมื่นใช่ใช่บักบกเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าค่ะอยากเว้าอยากคุย
เขาต้องมาคั่วอีก
จ้า
ก็ตามเราเนาะเราบ่มีหมู นี่ค่ะเพื่อนๆยายหน่อยก็นั่งย่อนเสียงเลยค่ะเพื่อนๆ บักบกบักบกค่ะเพื่อนๆจ้าใครอยากกินบักบกกับยายน้อยมาเลยนะจ๊ะน้องอุตส่าห์มาลุ้นลุ้นน้ำ <laughs> คิดว่าจะมีขนมโอ้ยแต่อยากหัวเราะเนาะหลานก็ได้ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะขอบคุณหลายๆจ้าเพื่อนน้องฟ้าจ้ายายน้อยก็ขอบคุณเลยค่ะเพื่อนจ้า เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมนะคะยายน้อย ยายน้อยก็จะไปจัดการเลยนะคะวันนี้ยายน้อยจะกินให้แซ่บให้นัวเลยค่ะเพื่อนๆจ้า น้องฟ้าก็ส่งมาให้ยายน้อยก็ขอขอบคุณหลายนะคะน้องฟ้าอุ้ยหลานก็มากินด้วยกินเป็นบ่เนาะ จะกินเป็นคือบ่ผู้นี่ นี่ค่ะ อร่อยมากๆนะจ๊ะยายน้อยไม่ได้กินมาหลายปีแล้วนะคะ น้องฟ้าจ๋า สมอยากเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะน้องฟ้าจ๋าในที่สุดก็ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆมาดูมาดูมาดู มาแล้วค่ะ
ก็เลยไม่มาเลย ใช่ดิ